น้ำเต็มเลย
กดละ
เห็นหรือเปล่า
บ่อนี่มันบัง
โอ้หัวน้ำเต็มขนาดเลยวะ ห้างงามงามเลย เมืองมาที่นี่ จะได้เอาแล้วหัวน้ำเต็มเลย น้ำปลาหนามยางดี อืม อืม โอ้เป็นไงเห็นดีป่ะสัตว์บ่นี่
ชัด
เนี่ยเป่าควนอยู่ตลอดเวลาเด้ มาเป่าควนมาอะไรเด้ อืม มันก็อันตรายอยู่เหมือนกัน เบ้ย หัวหน้าตัวนี้ลายดีงามครับเว้ย เอาที่นี่ไว้ก่อนนี่ ที่ไว้ เดี๋ยวจะได้ตัดแล้วบัดนี้ อุ๊บ อืม งามครับเว้ยผมดูหัวน้ำไหม
หัวน้ำหัวบักใหญ่
เยี่ยมเยี่ยมเลย เดี๋ยวเอานี่อันออกกัน นี่อันออกนี่ละ ไป เฮ้ยคนน่ะ เยี่ยมเลย ไป หัวน้ำครับ เยี่ยมเลย ยีบหัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำ นี่หัวน้ำห้างงามงามเลยเหมือนนี่ ห้างงามครับ ไป โอเคเลยมือนี่เรียบร้อย แจ๋ว โอเคโอเค เอา ใส่จานไว้เรียบร้อย เฮ้ยลูกมันพี่น้องไอ้ลูกลูกลูก งามขนาดเลยลูก เต็มเปี้ยมันมีตัวออกเลย ลูกก็เต็มดี หัวหน้ามึงดูนี่หัวหน้านี่ เออหัวหน้านี่ นักอ่อนหย่อนเลย นักอ่อนหย่อนเลย หัวหน้า โอ้ย หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า ว่าสัตว์ปันใด เอ้ย ดีฮัก น้ำหวานชีแซ่บดียุ่นแล้วหนาแรงนี่ น้ำหวานหนาแรงว่าต้องห่วงกับพี่น้องแซ่บเป็นตะนายเลยล่ะ หวานดี หอมหวาน อืม โอเคโอเคมื้อนี้สุดยอดเลย เอามิ้มมื้อสงกรานต์เด้อมื้อนี้เด้อ สงกรานต์มื้อสุดท้ายเอามิ้มทันทีเลยเดี๋ยวมันสิหาย พออยู่ข้างทาง มิ้มข้างทางเด้อพี่น้องเอาละพี่น้องครับ โอเคเลยสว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 ย